โอ้โห ใบแห้งแบบนี้ เป็นเพราะอะไรครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ พืชที่เราปลูกเอาไว้มันมีอาการใบไหม้ สาเหตุมันมาจาก 2 ประการครับ ประการที่ 1 เนื่องมาจากเชื้อราที่ทำให้ใบไหม้ ประการที่ 2 เนื่องมาจากขาดไนโตรเจน ทั้ง2อย่างมีอาการแบบไหน และจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร วันนี้เราจะไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือต้นโกโก้ที่ผมเพาะเมล็ดนะครับ มันเกิดขึ้นมาแล้วผมก็ขยายมาที่กระถาง หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะเอาไปลงที่ดิน แต่ว่าเนี่ยครับใบมันเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ เหมือนกับเป็นใบไหม้เลย สาเหตุเนื่องมาจาก 2 ประการนะครับ ประการที่ 1 เนื่องมาจากเชื้อราครับ เชื้อราเนี่ยจะไปทำลายรากของเขา เมื่อรากของเขาถูกทำลายนะครับ ก็จะส่งผลมาที่ใบทำให้เริ่มจากขอบใบไหม้ แล้วก็ปลายใบเนี่ยก็จะไหม้เข้าไปจนถึงก้านใบครับ ประการที่ 2 พืชผลเนี่ยขาดไนโตรเจน เนื่องจากธาตุอาหารที่เคลื่อนย้ายง่ายในพืช เมื่อพืชขาดไนโตรเจน ก็จะพยายามเคลื่อนย้ายจากล่างขึ้นมาไปยังส่วนยอดนะครับ อาการใบเหลืองเพราะขาดธาตุไนโตรเจนนี้มักจะแสดงให้เห็นจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน โดยใบจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เริ่มจากบริเวณปลายใบ หากอาการรุนแรงจะทำให้ใบเนี่ยร่วงนะครับ จนเหลือเฉพาะยอดนี้เลย ส่วนวิธีการแก้ไขนะครับ เราก็แก้ไขตามอาการครับ นั่นก็คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นจากเชื้อรา เราก็ให้เชื้อราไตรโคเดอร์มาครับหว่านลงไปเลย ถ้าเป็นเพราะสาเหตุขาดไนโตรเจนนะครับ เราก็ใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง ผมแนะนำเนี่ยเลยครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนี้ มีไนโตรเจน 3.89% มีฟอสฟอรัส 2.39% มีโพแทสเซียม 1.78% เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตอบโจทย์ได้เลย เพราะว่าในปุ๋ยมูลจิ้งหรีดผมผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มาลงไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น 2 สิ่ง 2 อย่างอยู่ในหนึ่งเดียว ผมใส่ตอนหนึ่งกระถางเนี่ยก็ประมาณ 1 ช้อนนะครับ 1-2 ช้อนไม่ต้องเยอะนะครับ เสร็จแล้วเราก็พรวนดิน แบบนี้เลยครับ ง่ายๆเลย หลังจากนั้นเราก็รดน้ำอาการใบแห้งเนี่ยนะครับ เนื่องจากขาดธาตุไนโตรเจน และก็เนื่องจากเป็นเชื้อราก็จะหายไปครับ ที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ อาการใบไหม้เนื่องมาจากเชื้อรา แล้วก็ขาดธาตุไนโตรเจน ถ้าสมมุติว่ามันขาดฟอสฟอรัส ใบเนี่ยจะเป็นสีม่วงๆนะครับ ใบไหม้ออกเป็นสีม่วง แต่ถ้าขาดธาตุอาหารโพแทสเซียม ใบจะออกเป็นใบไหม้สีเหลืองอ่อนๆ ทั้งหมดนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยเนี่ยครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านครับ ในปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้าน มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมครบเลยครับ NPK ครบ ถุงนี้บรรจุ 1 กิโลกรัมราคา 50 บาท ท่านสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ